นะครับวันนี้เดี๋ยวเฮียจะมาให้ดูการแยกแยะนะครับกล่องเวฟ X นะครับแท้เบิกเลยนะครับจะอก สองพัน นิดๆนะครับกับเทียมนะครับเทียมมันจะมีเกรดรองสุดต่ำสุดก็คือ สามสี่ร้อย ก็มี แล้วก็เกรดดีหน่อยก็ เจ็ดแปดร้อย นะน้องชายนะแต่จำไว้กล่องเทียมเนี่ย มันไม่ตัดนะครับมันจะไม่ตัดเลยนะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันพอดีจะมีลูกค้าสั่งนะครับเขาจะเวฟ หนึ่งสองห้า อาร์ นะฮะเขาก็จะเปลี่ยนเป็นกล่อง X นะครับสามารถเอ่อเสียบใช้ได้เลยไม่ต้องทำอะไรใดๆทั้งสิ้นจริงๆไม่ต้องใช้ปลั๊กพ่วงก็ได้กล่องเวฟ X เนี่ยเสียบเข้ากับเวฟ R ใช้ได้เลยนะครับตัดเพราะๆแต่ทีเนี้ยลูกค้าจะต้องการการถอดกล่องได้ง่ายเขาจะต้องการเอออยากได้สายพ่วงของเฮียนะครับเอาไปเสียบไว้กับปลั๊กเดิมแล้วก็ย้ายกล่องไว้ใน U-Box นะครับร้อยลงรูข้างแบตเตอรี่ได้เลยนะน้องชายแล้วเฮียก็เลยจะมาถ่ายให้ดูว่าเออเฮ้ยเฮียถ้าแท้เทียมมันจะเป็นยังไงเอาไว้เผื่อเป็นแนวทางนะครับนะเล็กๆน้อยๆเผื่อได้ความรู้กันนะอ่ะทีนี้ลูกค้าก็จะเอานะครับไปเสียบเข้ากล่องกล่องเวฟ X เก็บไว้ใน U-Box อ่ะเราหลบไปทีนี้เดี๋ยวเฮียจะมาให้ดูกล่อง X นะครับเฮียแกะกล่องใหม่มาเลยนะเบิกมาเลยนะครับนะ เค พี วาย เจ็ดหนึ่งหนึ่ง นะครับสำหรับกล่อง เค พี วาย เจ็ดหนึ่งหนึ่ง สำหรับกล่อง X นะทีนี้ตัวนี้กล่องแท้ตัวนี้กล่องเทียมนะครับเนี่ยหน้าตาตัวเนี้ยเกรด เจ็ดแปดร้อย นะครับเขียนท่าทาง เค พี วาย เหมือนกันเลยแต่ทีเนี้ยเรื่องการตัวหนังสือนะครับบางทีของแท้ตัวหนังสือจะพิมพ์คมชัดกว่าของเทียมจะไม่มีขาดนะน้องชายแล้วส่วนข้างหลังเนี่ยดูยากเหมือนกันตัวนี้มันเหมือนกันเลยนะครับนะ แปดสองสี่ นะครับนะแปดสองสี่นะครับแล้วก็มีเทคนิคอีกอย่างหนึ่งที่จะดูนะครับของแท้ตรงนี้จะด้าน ของเทียมตรงนี้จะเงาเงาปัดเลยเงาปัดเลยเห็นไหมอันนี้จะด้าน เห็นนะนะก็ไว้เป็นแนวทางดูเหมือนเดิมนะครับนะก็แล้วแต่คนชอบแล้วกันนะครับมาว่าเฮ้ยใครชอบกล่องสไตล์แบบไหนนะครับกล่อง ซี ดี ไอ Carburetor นะน้องชายนะก็ถามว่ากล่องไหนวิ่งดีกล่องโซกล่อง ซี บี อ่ากล่อง X อะไรกล่องไหนวิ่งดีกว่ากันกล่องมันก็ดีกว่า กล่องอ่ะมันก็ดีเหมือนกันทุกรุ่นนะครับแต่รอบแต่ละรุ่นมันต่างกันน้องชายนะบางรุ่นก็ตัด เก้าพัน แปด เก้า หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น นิดนิด หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น หนึ่งห้าร้อยอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่กล่องแล้วแต่ขนาดรุ่นไปแล้วแต่เก่าแต่การปรับจูนนะน้องชายนะกล่อง ซี บี ก็จะตัดลึกหน่อยกล่องโซนิกก็จะตัดนานหน่อยกว่ากล่อง หนึ่งสองห้า เอส กล่อง หนึ่งสองห้า เอส ก็จะตัดเร็วหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับนะแต่ถ้าจะตัดเพาะๆเลยนะครับนะก็เว็บเนี่ยให้แนะนำให้เป็นกล่อง X นะน้องชายนะโอเคประมาณนี้นะครับเออจะมีอีกอย่างหนึ่งนะถ้ากล่องเทียมราคาประมาณ สามสี่ร้อย นะครับ เค พี วาย เนี่ยมันจะกลับด้านมาไว้ฝั่งนี้ นะมันจะกลับด้านมาไว้ฝั่งนี้นะน้องชายอันนั้นนะคือแท้เทียม เกรด สามสี่ร้อย เลยน้องชายนะประมาณนี้นะครับน้องชายก็เอามาเทียบให้ดูแต่เกรด สามสี่ร้อย เนี่ยเฮียไม่มีมาให้ดูนะก็ขออภัยด้วยแต่ถ้าเป็นเกรดตัวนี้ เจ็ดแปดร้อย ก็เป็นสไตล์แบบนี้เลยนะน้องชายนี่เหมือนกันเดะทุกอย่างเลยนะจะดูยากนะครับแล้วกล่องสไตล์นี้นะครับถ้าไม่มีการโลโก้ตรงนี้นะ Night Dream R X มันปลั๊กสีดำเหมือนกันหมดเลยน้องชาย <laughs> มันก็จะดูยากนะมันก็บอกยากว่ะเนาะแล้วแต่ความถนัดแล้วแต่ประสบการณ์แล้วกันนะครับตาดีได้ตาร้ายเสียนะไปแล้วนะน้องชายไปแล้วครับ